สวัสดีจ้าแม่น้อยนอร์เวย์พามาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้าเนี่ยจ้าเจอดอกนี้ดอกบาน ใหญ่มากเลยค่ะเนี่ย ใหญ่มากเลย ป๊าด โอ้โห ดูค่ะ เนี่ย คักขนาด เนี่ยคักขนาด เดี๋ยว วัดดูก่อนเนี่ย เนี่ยจ้ะ คักขนาดคักขนาด เก็บค่ะเก็บ หาอะไรมาปิดดู ปิดดูไว้ก่อน เนี่ยจ้ะ เจออีกแล้วจ้า เจออีกแล้วเห็ดผึ้งหวานเนี่ยจ้า เนี่ยจ้า สาวอ้อ สาว14เนี่ยค่ะสาว14ถ้าเปรียบเป็นอายุอะเนาะ <laughs> อายุคน <laughs> มันน้อยก็พูด นั่นแหละ <laughs> ตีความหมายเจออีกแล้วจ้าเนี่ยจ้า เห็ดดำนั่นแหละเนี่ย ดูก่อน จะทำไงไม่ใหญ่ทำไง แงะเลยไหมจะหรือไงเอาเจ้ามีดซ่อเหรอ
มีด จิ้มเอา
เอา แม่ใหญ่เจอแล้วจ้าเนี่ยจ้า เนี่ย เจอเดอีกดอกนึงจ้าเจออีกแล้วเจออีกแล้ว เก็บเลยจ้า เก็บเลยค่ะ เนี่ย ปิดไป อันนี้เน่าแล้ว อันนี้เน่าแล้วเหลือแต่โต นี่จ้า เดินกันต่อจ้าเดินกันต่อ
แย่อีกก็มีอีกเลย
เจออีกแล้วจ้าเจออีกแล้วจ้านี่ดอกเบิ่มๆเลยจ้า เจออีกแล้วอันนี้หนึ่งดอก
นู่นอีก3 ดอก
อันนี้ทางนี้อีก3 ดอกจ้ะเนี่ย กำลังบาน อันนั้น คงสายเกินไปแล้วค่ะเกศชาลาแล้วมั้งนั่นน่ะ แต่อันนี้เดี๋ยวแม่ยายจะถือกล้อง
แม่ใหญ่จะถือกล้องให้
เดี๋ยวโอ้กระเทือนไหมนี่
ไป
นี่ เนี่ย แม่น้อยจะพาเก็บนะคะ
โอ้ย
เนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ
มันขึ้นใหม่จ้ะ
แข็งอยู่
ไปเลาะแถวอื่นอยู่
เนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ จ้าแม่น้อยเจออีกแล้วจ้า นี่จ้า เอ๊เห็ดอะไรเนี่ยกำลังบานเลยจ้าเห็ดอะไรเปิดหน้า เปิดหน้าดูสิ โฉมหน้า โอ้ ผึ้งขาลายค่ะผึ้งขาลายชนิดหัวขาวค่ะ แต่ว่าก็เก๋แล้วล่ะค่ะ ปล่อยให้เป็นสปอร์เนาะเนี่ยค่ะปล่อยไว้ให้เป็นสปอร์ตรงนี้ จ้าเดินกันต่อจ้า เจอแล้วจ้า แม่ใหญ่เจออีกแล้วนี่จ้า แม่น้อยจะเก็บ เอ๊ะแล้วอันนี้มันขาแดงๆขาแดงสงสัย
ขาแดงมันสงสัยนะ ไม่เก็บละ
เนาะ
ขาแดงไปไม่เอาละ
ขาแดงก็คิดว่า จะไม่ใช่อ่ะค่ะ
มันเป็นแต่คนอื่นเขากินได้แต่เราไม่กิน
ปล่อยไว้ค่ะปล่อยไป แต่บางคนมาที่หลังก็อาจจะเอาปล่อยไว้ก่อนค่ะ แม่ใหญ่เห็นแล้วจ้าอีกดอกนึงจ้า ตามไปดูจ้าอยู่ไหนคะอ๋อ
นี่ไง
เนี่ยค่ะ เห็ดผึ้งขาลายชนิดหัวแดง นี่จ้า นี่จ้า ถอนเลยจ้า เนี่ย เก็บเลยจ้าเก็บเลย นี่จ้าเก็บเลย นี่จ้า กำลังตุปุติปิ ตุปุติปิจ้านี่นี่นี่โอ้โหนี่จ้า เนี่ย เดี๋ยวแม่น้อยจะตัดก่อน แม่ใหญ่เจออีกแล้วจ้า ผึ้งหวานผึ้งหวานผึ้งหวาน เนี่ยค่ะ แม่ใหญ่ตาดี โอ้ ใหญ่ค่ะใหญ่ใหญ่ใหญ่ ถอนจ้ายกยกถอนถอน นี่ ปิดรูปิดรูปิดปาก ปักหลุมปักหลุม ขึ้นมาเยอะๆนะปีหน้านะ เนี่ยจ้ะ อวบหัน เดี๋ยวแม่น้อยจะปอกก่อนแม่น้อยเจอเห็ดมันปูอีกดอกหนึ่งจ้ากลุ่มหนึ่งจ้าเนี่ย เก็บเลยจ้า เก็บเลยนี่ ถอนเลยจ้า เนี่ยค่ะ